ครับ ถอดถุงเท้าแล้วก็มากวนไง อยากได้เอาไปเลย เอาไป ฟองนม ตายตาย ครับ อ้อนมาดูไอ้สมปองดิ มาดูไอ้ฟองนม <laughs> เอาไง เอาออกเองนะ อืมอืม พอเขาถอดถุงเท้าแล้วก็มากวนไง อยากได้เอาไปเลย เอาไป ถอดเองนะ <laughs> กัดกัดฟองนม ฟองนม เฮ้ย ออกแล้วดีกว่า เฮ้ย เกือบตาย พี่ พี่ พี่มานี่แล้ว พี่ พี่ อ่ะอ่ะใส่ ใส่ มันไปเรียกกินขี้ดินให้หยัง นั่งลง <laughs> ต้องเข้ามาเลย เอาออกเอง เฮ้ยฟองนมลงไป